ชีวิตยูทูบเบอร์ ต้องเจอเรื่องราวมากมาย ทุกวันเดินสายหาคลิปมาลงให้ได้ จนลืมข้าวคิด ชีวิตสิเป็นจังใด ย้อนว่าอยากได้ คลิปลง YouTube คือเขา ชีวิตยูทูบเบอร์ กว่าจะมาถึงวันนี้ ต้องอดทนอีหลี เบิ่งคลิปเทิงคอมเมนต์แรงเศร้า หนึ่งพันคนหนอสี่พันชั่วโมงเบิ่งเอา กลัวจะได้ถึงเป้า มันเมื่อยไปเบิดทุกแนว
พี่น้องคะอันนี้ก็คือผักไส้ตันนะคะ ต้นไส้ตันนะคะเจ๊ฟ้านะมาหายอดผักไส้ตันนะคะ เพื่อว่าสิเอาไปใส่อ่อมหนูจ้าพี่น้องแนวแนวหมักได้ค่ะ แนวถือกันได้ครับอ่อมหนูนะคะผักไส้ตันจะเป็นเครือด้วยค่ะเด้อจะเป็นเครือเท้าไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องคะอันนี้ก็คือจะเป็นเครือนะคะ <laughs> นี่ถ่ายผักไส้ตัน ค่ะนี่ อันนี้ก็คือเจฟ้าจะอ่าเด็ดเอานะคะ คือแบบว่ามันแตกกำลังแตกหยอดนะคะ เนาะเจฟ้าสิเอาไปใส่อ่อม เจฟ้าสิเอาไปใส่อ่อมนะคะอ่อมหนู เนื้อมื้ออื่นสิอ่อมหนูให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ ตอนนี้เจฟ้าหาอยู่ค่ะ หายอดผักใส่ตันอยู่ค่ะ แนวมันค่ะออมใส่หนูนะคะ แนวแนวมันนะคะ แนวผักใส่ตันออมใส่หนูนะคะ โอ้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 ยสิบตกอัน ขั้นน้องนี่บ่ นี่ค่ะ พี่น้องจ้าเจฟ้าก็ได้แบบนี้แหละค่ะ อันนี้ก็คือยอดผักใส่ตันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ เมื่อนี้เจฟ้ามีเมนูอย่างเนาะเจฟ้าสรรหามาเราอ่ะนัวหัวมวนโอ้อุดมสมบูรณ์ดีเลยเจฟ้านะ <laughs> ฉีดวัคซีนสามเข็มมาอุดมสมบูรณ์ตากระตึงตึงด้วยพี่น้องพี่หลึกพี่น้อง <laughs> ไม่อยากจะอธิบายนะคะ ไม่เป็นไรหรอกอย่าเหี่ยว <laughs> อุดมสมบูรณ์แบบนี้ก็ดีแล้วพี่น้องเนาะนะคะเมื่อนี้เจฟ้ามีเมนูเอียงนะคะสิเอามานำเสนอให้กับพี่น้องเฮาได้รับชมกันนะคะสรรหาแนวแปลกๆแหวกแนวนะคะ เอามาให้กับพี่น้องนะคะ เพื่อนๆทุกทุกบาทเลยนะคะ ได้ชมกันนะคะเนาะนะคะทำคลิปไว้นะคะเฮ็ดคลิปไว้เจฟ้าก็ได้นะคะ อ่ากว่าจะได้ลงนะคะ เพราะว่าอาจจะฝากกับเฮ็ดหลายคลิปนะคะเนาะมอนี่นะคะขอบคุณหลายๆของขวัญนะคะ ที่ให้มาก็บ่ต้องไปดังไฟเลย <laughs> นะคะบ่ต้องไปดังไฟเลยเพิ่นว่าอ่าใส่อันนี้แหละนะคะให้นางทำเฮ็ดอยู่ข้างนอกเอาเพิ่นว่าจังสัตว์ถามมันสิคลิปที่ดังสิปังนะคะบ่ต้องไปดังให้นาเดือนาดำดอกเพิ่นว่าจังสัตว์นะคะอ่า จะให้เห็นใกล้ๆนะคะเนาะว่าเป็นยังไงก็เอาประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะอ่าตอนนี้นะคะอ่าอันนี้ก็คือเจ๊ฟ้ามักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นหนูนะคะ หนูหนูหวายเห็นแม่ว่าเป็นหนูหวายนะคะหมักเรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงอะไรแม่เพิ่นใส่ให้เรียบร้อยเบิดแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี่เพิ่นกับมกนะคะมกเจ๊ฟ้าบ่ได้ไปถ่ายคลิปตอนเพิ่นมกเลยนะคะ เพราะว่าเจ๊ฟ้าไปหาผักไซตันเนี่ยเจ๊ฟ้าไปหาผักไซตัน เพื่อว่าสิเอามาใส่ออมหนูนะคะ ผักไส้ตันนะคะ พี่น้องจ๊ะได้แบบนี้แหละค่ะผักไส้ตันก็ได้อืดอืดพี่น้องจ๊ะผักไส้ตัน พี่น้องผู้จ๊ะผักไส้ตันบ่คะ ผักไส้ตันก็นะคะ จะเป็นใบแบบนี้แหละค่ะผักไส้ตันนะคะ ใบออกมาก็จะประมาณนี้แหละนะคะนี่เห็นไหมคะ อุ้ย ค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้หมอกระฟดบอกๆแล้วนะคะ พี่น้องคะอันนี้คือเจฟ้าออมหนูนะคะ เพื่อนบอกว่าเป็นหนูหวายนะคะ เจฟ้ากะนะคะ นี่แหละนะคะ ได้จัดการลงหม้อแบบนี้แหละค่ะให้มันฟดบอกๆเรียบร้อยแล้ว เจฟ้าสิมาเอาผักลงนะคะผักก็มีผักเอียงแน่นะคะ มีผักอีตูนะคะผักอีตูเนาะค่ะเนาะผักอีตูนะคะ เห็นไหมผักอีตูมีผักบัวค่ะ ผักบัวนะคะเนาะ เจฟ้าเอาคุกเข่าใส่กันนะนะคะผักบัวนะคะหลายอยู่ได้ค่ะผักบัวก็ได้ และก็แน่เมนูหลักก็คือนะคะ ที่ดับกลิ่นคาวได้นะคะ ที่แบบว่าเฮ็ดให้ความแซ่บก็คือจะเป็นผักไส้ตันนะคะ พี่น้องอืดอืดเจฟ้าก็ไปหาเก็บหมู่ว่าในผักไส้ตันก็ได้ เดี๋ยวให้มันสุกคักๆเดี๋ยวเดี๋ยวเจฟ้าสิเอาผักลงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามด้วยค่ะเด้อเมนูอ่อมหนูของเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าตอนนี้หมอกำลังโฟดควันเห็นบ่อายควันหมอขึ้นแล้วพี่น้องจ๋าโอ้บรรยากาศแบบนี้ยามเช้าๆนะคะ เจฟ้ากะเฮ็ดอาหารเฮ็ดเมนูนะคะ ช่วงนี้บ่ได้ออกไปเลาะไปเที่ยวนะคะ ก็จะได้เป็นเมนูอยู่ในบ้านนะจ๊ะแต่ว่าเป็นเมนูนะคะ นี่เห็นบ่คะสุกแล้วได้นี่เห็นบ่คะสุกแล้วนะจ๊ะนี่รอจังหน่อยเจฟ้าจะเอาอ่า จะเอา ผักลงค่ะรอแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ฟดแห้งแล้วเจ๊ฟ้าขอชิมก่อนเด้อค่ะเด้อว่ารสชาติเพิ่นสิเป็นจังไดนะคะ ขอชิมก่อนนะคะ แซ่บค่ะพี่น้องจ๊ะ แซ่บค่ะ เดี๋ยว ให้ฟดแห้งๆก่อนเดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะเอาผักลงเลยเจ๊ฟ้าเอาผักลงแล้วเจ๊ฟ้าก็จะปิดหม้อไปเลยนะคะ เตรียมฝาปิดไว้ก่อนค่ะ ฝาปิดหม้อไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ได้แบบว่าเป็นหม้อแบบนี้นะคะ นี่สามารถนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยทำได้สะดวกสบายมากเลยนะคะ ต้มก็ได้หุงข้าวก็ได้เฮ็ดอีหยังได้เบิดนะคะโฟดคักแล้วบาทที่นี่เบิ่งนะคะพี่น้องเจ๊ฟ้าก็สิเอาผักลงด้วยนะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมนะคะ ผักไส้ตันใส่ไปนะคะ พี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ ทำกับข้าวก็เป็นอยู่นะคะ เห็นว่ากระไดนะคะเนาะ เจ๊ฟ้าคนกันเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะพี่น้องจ้า นี่เห็นบ่คะพี่นี่กะผักก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เจ๊ฟ้าจะให้เบิ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะผักที่เจ๊ฟ้าเอาลงนะคะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่น้องเอาลงไว้นะคะ เจ๊ฟ้าจะบ่ให้ผักมันสุกหลายนะคะ เพราะว่าเพื่อจะกินเนาะค่ะเนาะนะคะ เพื่อจะกินนะคะ เพราะว่าหม้อนี่ก็คือมันอบได้อุ่นได้นะคะกะเจ๊ฟ้าก็จะเอาไว้อยู่ในหม้อแบบนี้แหละค่ะ เจ๊ฟ้าก็สิใส่ฝาปิดนะคะว่าที่นี่เพราะว่ามันอ่าเรียบร้อยเบิดแล้วนะคะ กลิ่นหอมชุยเลยนะคะ ยังไม่ได้ตักลงมาให้อ่า เอฟ ซี ได้ดูกันเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้า ขออนุญาตคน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 เข้าหากันซะก่อนนะคะ โอ้โห แสบแสบแสบพี่น้องขอบอกเลยว่าแสบอีหลีอีหลอเลยนะคะ เมนูนี้นะคะใครบ่ได้ลองบ่ได้ชิมแล้วนะคะบ่ฮู้จักเลยรสชาติว่าเป็นจังใดเจ๊ฟ้าขอปิดสวิตช์ไฟไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้คือหม้อ นี่นะคะ ก็ขอถอดยาถอดปลั๊กไว้นะคะ นี่เจ๊ฟ้าจะเปิดให้ดูว่าควันมันเป็นไปจังใดนี่ค่ะ โอ้โห นี่ก็คือเป็นเมนูอ่อมหนูของเจ๊ฟ้าจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ บอกไว้เลยว่าแซ่บมากเลยนะคะนี่ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆคลิปนี้นะคะ เจ๊ฟ้าขอขอบคุณไปยังทุกคู่ทุกคนกันแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูอ่อมหนูของเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนเหลือแต่กินนะคะบาดที่นี้นะคะ อยากย่ำใดก็อาสามารถตักกินได้เพราะว่าเพิ่นเป็นหม้อนะคะ แล้วก็อุ่นได้เลยนะคะ หม้อนี่นะคะเนาะเฮ็ดได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นทางนะคะต้มกาน้ำร้อนนะคะบ่ว่าจะเป็นทางหุงข้าวเฮ็ดนะคะสุกอกสุกี้นะคะเฮ็ดเอียงได้ครบเครื่องเลยค่ะ ตัวนี้ขอบคุณอะไรกันแล้วกันนะคะ เอฟ ซี ที่ฝากมาให้กับเจฟ้าได้สารพัดเลยนะคะแฟนเพลงตั้งแต่สมัยเจฟ้าจัดรายการวิทยุคุณล่ะค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณไปยังของกันละกันนะคะอันนี้ก็คือได้แล้วค่ะเดี๋ยวเจฟ้าก็จะเอาไปตั้งไว้อยู่ที่โต๊ะกับข้าวเวลาเจฟ้าหิวเจฟ้าก็จะไปกินเพราะว่าตอนนี้เจฟ้ายังบ่หิวค่ะขอบคุณทุกอ่านะคะเลิฟทุกรักทุกไลค์กันแล้วกันที่เขามานะคะอ่าเบิ่งแล้วก็เขามาชมเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนเจฟ้าขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณมากๆไปแล้วค่ะเมนูนี้อ่อมหนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะจบคลิปนี้แล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีปีเก่านะ <laughs> นะคะสิอำลาปีเก่าและต้อนรับปีใหม่คลิปนี้นะคะ จะได้ไปเปิดในปีใหม่นะคะแต่ว่าถ่ายในปีเก่านะคะถ่ายปีเก่า <laughs> ก็จะได้ไปเปิดในปีใหม่นะคะเพราะว่าคลิปที่เจฟ้าเฮ็ดไว้ก็คือนะคะจะเปิดตามคลิปที่เจฟ้าถ่ายไว้จะเปิดวันไหนก็รอติดตามก็แล้วกันสวัสดีปีใหม่ทุกคู่ทุกคนกันแล้วกันนะคะปีใหม่เข้ามานะคะปีเก่าจากไปปีปีใหม่เข้ามากะขอให้ทุกคนนะคะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะเนาะนะอันใดบ่ดีก็ทิ่มลงไปนะในแม่น้ำพุ่นแหละนะคะให้มันไหลไปเจฟ้าอยู่ใกล้แม่น้ำโขงเจฟ้าก็จะทิ่มลงไปแม่น้ำโขงให้ไหลไปไกลๆเลยนะคะสิ่งที่ไม่ดีขอแต่ให้สิ่งดีๆเข้าเข้ามากันแล้วกันอย่าก้าวย่างเข้ามาสู่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแก่ขึ้นอีกหนึ่งปีแล้วพี่น้องค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ